น้องเอิร์นมีอะไรอยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำนักวิ่งไหมครับ
เอาเป็นประสบการณ์ของเอิร์นละกันนะคะสำหรับเอิร์นคิดว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็จะมีเหมือนแบบกระแสเยอะมากที่จะบิวคนให้ทำ พี บี ทำเวลาให้ดี ซึ่งบางทีสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ใช่ไม่ดีนะ มันก็เป็นเป้าหมายให้เราซ้อมให้เราพัฒนา แต่อีกแง่มุมหนึ่งอะค่ะ มันก็จะมีนักวิ่งที่เขาตามกระแส พอได้เริ่มวิ่งปั๊บก็ทำความเร็วเลย ผลกระทบก็คือว่าก็จะมีอาการบาดเจ็บ ถ้าเราดูสถิติของนักวิ่งในไทยอะค่ะ อาการบาดเจ็บของนักวิ่งเพิ่มขึ้นทุกปี ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากกระแสค่านิยมเรื่องการทำ New พี บี ด้วยส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับเรื่องนี้ค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกคือว่าการวิ่งอย่างมีความสุขเก็บเกี่ยวช่วงเวลานั้นให้ได้นานที่สุด บางทีความเร็วมันไม่ได้มาในช่วงที่เราเริ่มต้นนะคะแต่ว่ามันมาในช่วงเวลาที่เราได้ฝึกซ้อมได้วิ่งไปสักระยะหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะมาในจังหวะที่เราจะไม่เจ็บ แล้วเราจะมีความสุขแล้วเราก็จะวิ่งได้นานขึ้น เช่นกัน อันนี้ก็แบบฝากไว้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเอิญจะบอกก็คืออยากให้ทุกคนวิ่งเพื่อให้สุขภาพเราดี ไม่ได้อยากให้วิ่งเพื่อทำลายสุขภาพตัวเองนะคะจากคนที่เคยเจ็บ
ขอบคุณครับ ครับ